หั่นแล้วก็สวยดีเนาะรูปทรงก็สวยดีมีลวดลายด้วย ไม่ต้องเอาเปลือกออก เอาเปลือกออกแล้วแล้วจะดูไม่สวยเนาะเอาเปลือกแบบนี้แหละ เราก็ไปล้างก่อนอันนี้อันนี้คือเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาหั่น <laughs> น้องซินีดีจ้า love love จากป้าแมวนะคะ น้องซินีบอกให้สิบเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ให้สิบเลยค่ะหนูก็ เล็งส้มอย่างเดียวเลยนะคะน้องซินี <laughs> ขอบคุณค่ะน้องซินี ป้าแมวก็ให้สิบเต็มเหมือนกันนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะโอ้ได้ได้คำชม <laughs> นอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยนะเนี่ยสวย <laughs> ชมตัวเองด้วย ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อพี่สุดสวัสดีค่ะพี่สุดเริ่มห้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่สุดชีวิตบ้านๆพี่สุดชาแนลนะคะ ไม่ได้ไปหาพี่สุด หลายวันเลย ชีวิตบ้านๆ พี่สุดชาแนล ขอบคุณนะคะ ป้าแจมกับน้องซินีสวัสดีค่ะ พี่สุดก็คุณพรพิมลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุด น้องซินีก็พี่สุดจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ตอนแรกว่าจะเล่นใส่เอฟเฟกต์อะไรเนาะแต่ว่าไม่ใส่ดีกว่าเนาะเอาแบบธรรมชาติดีกว่าสวยดี แต่ว่ามีฟองอากาศวันนี้มีฟองอากาศมา <laughs> ถ้าใส่ฟองอากาศแล้วกลัวกลัวว่าจะตาลายกันนะคะ พี่สุดก็คุณภูริดาสวัสดีค่ะ คุณคุณซินีจ้านะคะจากพี่สุด ป้าแจ่มก็อินเดีย อินเดียเขานอนเฉยยอดไลค์ยอดวิวเยอะจังเลย <laughs> เหรอคะป้าป้าแจ่ม หนูก็เคยเห็นค่ะ บางคนก็นอนหันหลังเนาะนอนหันหลัง โอ้ย เคยเห็นเหมือนกันค่ะว่าป้าแจ่ม แต่เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเนาะ เราทำแบบนั้นไม่ได้ น้องสินีก็หัวใจกอดๆนะคะ ป้าแจ่มก็ชีวิตบ้านๆสวัสดีค่ะ ทำแบบนั้นยอดไลค์คนเข้ามาดูไง คนเข้ามาดูเยอะ เขานอนเอียงหน้าเอียงข้าง นอนกลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมา <laughs> แต่งตัวเซ็กซี่หน่อยๆใช่ไหมคะป้าแจ่ม <laughs> แต่งตัวใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่หน่อยๆ พี่สุดก็หัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครกล้าแสดงออกหน่อยเนาะก็เต้นเปิดเพลงเต้น เปิดเพลงเต้น ยอดวิวก็เยอะเหมือนกันนะคะ ยอดวิว อย่างบ้านขออนุญาตพูดถึงบ้านน้องดาเนาะ น้องดาสาวดาน่ะ เขาเปิดเพลงเต้นนะ ยอดวิวเยอะมากเลยนะคะ ยอดวิวเข้ามาเยอะ คุณไก่น้อยก็กดเจ็ดนะคะ กดเจ็ดขอบคุณมากๆเลย มาชมน้ำครับ มาค่ะ มามา มากินส้มด้วยกันนะคะ ส้มอร่อย เดี๋ยวลองลองใส่ฟองอากาศดูเนาะ จะเป็นยังไง ฟองอากาศ น้องซินีก็คุณไก่น้อย สวัสดีค่ะ มาชมนะคะ มาชม ใส่ฟองอากาศด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เขาให้มานะคะ ก็เลยเล่น ลองเล่นหน่อยเนาะ ตาลายไหมคะ ทุกคนตาลายไหม ถ้าตาลายก็จะปิดนะคะ จะเอาออกนะคะ ขอบคุณน้องซินีนะคะ